อ่าสวัสดีครับ มาเสี่ยง เลขอีกแล้วนะครับนี่คือแนวทางงวดวันที่หนึ่งมีนา ปีพศสองห้าหกเจ็ดนะครับ มาดูสิว่า แนวทางงวดวันที่หนึ่งมีนา จะได้ไพ่อะไรบ้างนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค อ่านี่คือ เก้าใบที่เลือกนะครับอืม หนึ่ง ใบแรกนะครับเป็นหมายเลขสี่ หมายเลขสี่ หมายเลขสอง หมายเลขห้า หมายเลขเจ็ด หมายเลขศูนย์ หมายเลขหก หมายเลขเก้า หมายเลขหนึ่ง และหมายเลขแปด เลขหลุดเลขหลุดเลขหลุดคือเลขอะไร เลขหลุดคือเลขสามนั่นเอง ต่อไปจับครั้งที่สองนะครับ จับทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ อันนี้ตัดออกไปหนึ่งใบแล้วนะครับ ตอนนี้เหลือทั้งหมดเก้าใบนะครับ นี่คือเก้าใบที่ที่รอดมาจากรอบแรกนะครับ เราเปลี่ยนวิธีใหม่นะครับ เริ่มจาก ใบแรกก่อนใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ใบที่หก และใบที่เจ็ด มาดูซิว่าเจ็ดใบที่รอดมานะครับ คือไพ่อะไรส่วนด้านนี้คือไพ่หลุดนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขศูนย์ หมายเลขสอง หมายเลขหก หมายเลขห้า หมายเลขเก้า และหมายเลขเจ็ด ส่วนเลขหลุดนะครับเลขหลุดคือเลขอะไร เลขหลุดคือเลขแปด กับสี่นะครับ เลขแปดกับเลขสี่หลุด ต่อไปนะครับจับครั้งที่สามนะครับ จับครั้งที่สามจับทั้งหมดห้าใบนะครับนี่คือเจ็ดใบที่ที่รอดมาจากครั้งที่สองนะครับ ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม ใบที่สี่ ใบที่ห้า ส่วนสองใบนี้หลุด เอาละครับมาดูสิห้าใบรอดมาคือเลขอะไรบ้างนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขเก้า หมายเลขเจ็ด หมายเลขหก และหมายเลขห้า โอเคส่วนเลขหลุดก็คือ เลขศูนย์ เลขสอง อันนี้เลขหลุด